สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับสองสาวทีม A ค่ะ น้องมิวนะคะ
น้องทรายค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะมาทำน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือน้ำสตรอเบอรี่โซดานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ รับรองว่าอร่อยมาก
อย่างแรกเนาะพี่สายเราก็จะมาบอกส่วนประกอบในการทำน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นของเราก่อนนะคะ
ใช่
อย่างแรกเลยก็ต้องมีโยเกิร์ตเลยค่ะนี่โยเกิร์ตจะเป็นรสธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติ
ก็คือไม่เอาแบบว่าวุ้นมะพร้าวเนาะเอาเป็นธรรม่ชาติเลยนะคะ
ใช
และที่สำคัญเลยก็มีนี่เลยค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่จะเป็นสตรอเบอรี่สดนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ด้วยเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ น้ำเชื่อมนะคะ
หรือว่าใครเนี่ยทำเป็นซื้อเป็นไซรัปมาก็ได้เนาะใช่
ใช่ ได้เหมือนกัน
เอาแบบเป็นแบบหวานน้อยก็ได้นะคะ
ใช
แล้วก็ต่อไปเลยก็จะมี
่ เกลือ
เกลือป่นนั่นเองนะคะเล็กน้อย
แล้วก็มีอะไรด้วยคะ
โซดาเพื่ออะไรเพิ่มความซ่าใช่ไหมพี่ชายเนี่ย
โซดา ใช่ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ
ต่อไป
มะนาว
มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวเนาะ
ใช่
แล้วก็ ตกแต่งนะคะด้วยใบอะไรคะ
สาระแหน่
สะระแหน่ <laughs> เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วไม่เล่นซ้ำเดี๋ยวไม่ขำ
ว่า เราเมนูแรกที่เราจะมาทำวันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่โซดาซ่านั่นเองนะคะนี่
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อย่างแรกเดี๋ยวเราจะใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดเนาะพี่ทราย
ใช่
สตรอเบอรี่โซดาซ่าของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ทำง่ายทานง่ายเนาะพี่ทราย
ใช่
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่เป็น น้ำสตรอเบอรี่อันนี้หาซื้อได้ตามร้านค้าเนาะพี่ทรายเนาะ
ใช่
คือเขาจะทำมาให้เป็นสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้ เราก็ใส่ไปอยู่ที่ประมาณ 45 ml นะคะ ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงเนี่ยก็กะเอาก็ได้
ทำง่ายนะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยด้วย
นี่ แบบสีสันน่าทานมากเลยนะคะ เหมาะกับช่วงนี้นะคะ ใครที่อยู่บ้านเนาะ แล้วก็มาดูเราสองคนนะคะก็จะทำเป็น เมนูเครื่องดื่มหรือว่าอาหารต่างๆให้ทานนะคะ เสร็จแล้วใส่แก้วไปเลย ว้าว
หอมมากกลิ่นตีขึ้นจมูกเลยค่ะ
เสร็จแล้วจากนั้นทำอะไรต่อคะพี่ทราย
จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งไปเลยน้องมิ้ว
ใส่น้ำแข็งเราจะใส่แค่
ใส่แค่นิดเดียวนะคะ
นิดเดียวก่อน
ตอนแรกเราใส่แค่ประมาณต้นแก้วเนอะถ้าเราใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะตีขึ้นแล้วมันจะไม่สวยมันจะเป็นสองชั้น น้ำแข็งเราก็ใส่ไปก่อนเนาะ
ใส่น้ำแข็งไปแค่ นิดเดียวก่อนนะคะเสร็จแล้วจากนั้นเราจะทำการใส่โซดา
ใช่ประมาณนี้
แล้วก็เราจะมีตกแต่งนะคะด้วยสตรอเบอรี่เล็กน้อย เพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะนี่เอาไว้ที่แก้วเนาะ แบบนี้นะคะ
ใช่จะได้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าใครไม่มีสตรอเบอรี่สดใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งก็ได้นะคะ
แช่แข็งก็ได้หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ
เสร็จแล้วจากนั้นเราจะใส่เป็น โซดาของเรานะคะ เปิดเลยค่ะ ขอแบบพุ่งๆได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะมือลื่นมาก
หลบก่อนนะคะหลบก่อน อ้าวไม่พุ่งนะคะไม่พุ่ง
<laughs> ไม่พุ่งนะคะไม่พุ่ง
เราก็จะเทโซดาลงไปนะคะ
เทหมดเลยใช่ไหมคะ
นิดนึงแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มนะคะเพื่อ่ไม่ให้น้ำสตรอเบอรี่เนี่ยมันลอยขึ้นมาด้านบน
ใช
นี่เป็นเทคนิคหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ลองมาแล้วนะคะได้ผล ใส่น้ำแข็ง
ไม่ได้ลอง มาแค่แก้วเดียวนะคะ
อ๋อกินกันทั้งทีมเลยค่ะอิ่มแล้ว
กว่าจะได้แบบนี้นี่10 กว่าแก้วขึ้นนะคะ
ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ ถ้าใครชอบน้ำแข็งน้อยก็ใส่น้อยใครชอบน้ำแข็งมากก็ใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำการ ใส่มะนาวนะคะ ขอหั่นก่อน ว้าว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็บีบมะนาวนะคะไปบนน้ำแข็งนะคะเพื่อเพิ่มความหอมแบบนี้เลย
ใช่เพิ่มความหอมแล้วก็ความเปรี้ยว
แบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยใส่โซดาให้เต็มแก้วนะคะ นี่ น่าทานมากเลยอ่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะแล้วจากนั้นก็เราจะตกแต่งนะคะด้วยสตรอเบอรี่ด้านบน
อันนี้เราต้องเช็คด้วยไหม
เช็คไม่ได้ค่ะไม่มีฝา
<laughs>
ใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะคะเพื่อความสวยงามนะคะจริงอันนี้เมนูนี้คือทำขายได้เนาะพี่สายใครที่แบบว่า
ใช่
อยากหาอะไรทำนะคะวันว่างๆนะคะ
ใช่อยากหารายได้เสริมอะไรเงี้ยค่ะก็ไปทำตามได้นะคะ
นี่ แล้วก็เอาฝาปิดเลย อุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งเมนูแรกของเรา
คือน้ำ
สตรอเบอรี่โซดาซ่าค่ะ
สตรอเบอรี่โซดาค่ะ
นี่
น่าทานมากบอกเลย
เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวหมุนให้กล้องดูนี่นะคะ นี่ น่าทานมากขอชิมได้ไหม
ชิมได้ชิมได้ชิม
เอาชิมได้ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงเนาะ
<laughs> อร่อยไหม แต่เวลากินนะ
ลื่นมากเลยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า น้องมิวลืมคนเลย
เอาเหรอ เอาที่กินไปอันนี้คือน้ำตาลอยู่ข้างล่าง
ที่ได้น้ำตาลเต็มๆเลยนะ
ของคนก่อนคนก่อนนะคะ คนก่อน คนอันไหน คนในแก้วหรือคนตรงนี้คะ
คนในแก้วนะคะ
คนในแก้ว
ขอท่าคนแก้วหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอดูอีกทีนะคะ ยังหวานอยู่ไหม
เมื่อกี้นี่ได้ความหวานไปเต็มๆ
เมื่อกี้ไม่รู้กินอะไรอ่ะ คือ
อยากซูมกล้องมาที่หน้าน้องมากเลยเมื่อกี้อร่อย
อุ้ย ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
แก้วนี้เราขอนะคะ
จัดไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกเมนูหนึ่งนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะแก้วนี้ก็
ดีมาก อันนี้ดีมากค่ะ
อันนี้ก็จะดูแบบ
สีสันสวยงาม
ทำยากนิดนึงแต่มันไม่ยากนะคะแค่เพิ่มจากเครื่องปั่นเฉยๆ
อร่อยจริงค่ะ เมนูต่อไปทำอะไร
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตโอเคค่ะ
อุปกรณ์หลักๆก็จะคล้ายๆกันกับแก้วเมื่อกี้นะคะก็จะใช้เป็นอันนี้น้ำสตรอเบอรี่
เราก็
ใช้อยู่ที่ประมาณแล้วก็ตวงอยู่ที่ประมาณ50 ml นะคะ
เป็นไงคะ
ได้ค่ะได้อยู่ค่ะ
เพลงมาค่ะ เต้นไปค่ะ
คือเพลงมันแบบมาแบบบิวบิวอารมณ์แบบช้าๆแต่น้องมิวเขาแบบไปไวนะคะ
ได้อยู่นะคะ เต้นตามเพลง เต้นตามเพลง ไป ใส่อะไรคะพี่ทราย
น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ
ใส่น้ำสตรอเบอรี่ลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปั่นทำยังไงอะพี่ทราย ตำ
<laughs> ไม่ได้ตาม
ไม่ได้
แนะนำต้องมีเครื่องปั่นนะคะเพราะมันจะยาก
อ๋อโอเคค่ะต้องใช้เครื่องปั่นนะคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะนี่นะคะ
ว้าว อันนี้ขายกาแฟเย็นมาก่อนไหมที่เขาทำอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ต่อไปใส่อะไรเอ่ย
นี่น้ำเชื่อม
เอาน้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อมก็ตวงอยู่ที่ประมาณ40 ml นะคะ
40 ml
ใช่หรือว่าใครชอบหวานก็เพิ่มได้
แต่เราแบบเป็นแบบผู้หญิงรักสุขภาพเนาะ
ใช่จริงๆไม่ใส่นะคะกินใช่ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลยเหรอคะ ต้องถอดแล้วใช่ไหมตอนนี้
<laughs> ถ้าถอดไปนี่จะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
เพราะว่าไม่มีใช่ไหมคะ
มีน้อยค่ะ <laughs> ช่วงนี้เขาไม่ฮิตกันค่ะมีเยอะ
มีน้อยค่ะ คนนี้เป็นน้อยๆแต่ใช้ได้นาน่ใช่ไหม
ใช ใช่น้อยๆแต่อร่อย
นี่แบบนี้เสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะพี่ทราย
แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่สดค่ะ
สตรอเบอรี่สดนะคะ
ใส่ไปเลยก็ถ้าเป็นลูกนะคะ ก็ใส่ประมาณ 5-6 ลูก หรือว่าใครชอบสดๆก็ใส่ไปได้เยอะเลยแล้วแต่
อันนี้เก็บจากสวนหลังบ้านนะคะ
ใช่ อันนี้เก็บจากสวนหลังบ้าน
เพราะว่าที่บ้านมีฟาร์มนะคะ
ปลูกใช่ เยอะมาก
ฟาร์มสตรอเบอรี่
ฟาร์มอะไร ฟาร์มแกะใส่ไปเลยค่ะน้องมิ้ว
กี่ลูกดีคะ
ก็ประมาณ 5-6 ลูกอะค่ะ
5-6 ลูกอันนี้น่าจะประมาณสัก
ใช่ 10 กว่าลูกแล้ว
ครึ่งโหลละ <laughs> ที่ใส่ไปเพื่อความอร่อยจะต้องใส่เยอะนิดนึงนะคะ
ใช่ ชอบสดๆก็ใส่ไปเลยเยอะๆ เน้นๆนะคะ แต่เราทำเองก็ใส่เยอะหน่อย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นให้มันเข้ากันก่อน
เช็คนะคะเช็คเช็คค่ะ
ที่จะใส่น้ำแข็ง
เช็คค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เสียบปลั๊กด้วยนะคะอย่าลืมเสียบปลั๊ก
<laughs>
ไป
เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะคะว่าเสียบปลั๊กหรือยัง ดูหนึ่งนะคะ
เช็คมา
โอเค ไปค่ะ
เพลงมา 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 เพลงไม่มา
มายังคะ
เพลงมา เพลงมาแล้วค่ะ ตอนนี้คือเหลวเป็นน้ำแล้ว
มันไม่เข้ากับสมูทตี้อะไรอะ อันนี้เขาแกล้งเราใช่ไหมคะ
เพลงมาค่ะ
ไปค่ะ อันนี้นี่ปกตินี่คือไปรับจ็อบนะคะรำวงย้อนยุค
แดนเซอร์แดนเซอร์ค่ะ
ถ้าใครจ้างน้องเขาก็จ้างได้นะคะ
เพลงต้องดีดไหอ่ะต้องดีดอย่างนี้แล้วอ่ะ
อันนี้นะคะเราก็ปั่นให้เนื้อเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่น้ำแข็งนะคะ
อ่ะ ขอลามอยู่ข้างหลังแล้วกันเนาะ
จัดไปค่ะ ใส่ไปเลย
ต่อไปใส่น้ำแข็งนะคะ
โยนได้ไหมโยนให้มันเข้าแก้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่สายทำนะคะเดี๋ยว
ไม่ได้
เป็นแดนเซอร์เลยค่ะ
น้ำแข็งนะคะ ก็ตักใส่ไปเลย1แก้ว ประมาณแก้วครึ่ง
โย่ น้ำแข็งต้องเป็นแก้วครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แก้วครึ่ง
อันนี้แก้วของเราเป็นขนาดเท่าไหร่คะพี่สาย
นี่ ประมาณเท่าไหร่นะ
16 ออนเนาะ
16 ออน
คืออันนี้ทำขายได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็อีกครึ่งนึง
อีกครึ่งแก้วนะคะ
ลิ้นพันอีกครึ่งนึง
หิวหิวหิว อยากกินแล้วไงเขาหิว มาสไตล์ทีมเดียวกับพี่โน้ตหรือเปล่าเนี่ยลิ้นพันลิ้นพัน
ลิ้นไก่พัน ต้องใช้ลิ้นบ่อยๆแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็ไป
มาค่ะ ไม่ทำแล้วนะคะสมูทตี้
ก็มาปั่นนะคะ
ปั่นค่ะ
เสียงดังนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องเอาแบบละเอียดเลยนะคะ เพราะมันจะเป็นเหมือนแนวแบบสมูทตี้อะไรเงี้ย ก็ต้องแบบละเอียดนิดนึง เดี๋ยวขอคนดูก่อนนะคะ
ปั่นวันนี้พรุ่งนี้ได้กินนะคะ
<laughs> ใจเย็นน้องไม่
คนนิดนึงนะคะให้น้ำแข็งมันแบบว่ากระจายตัว
ใช่
เคยเห็นแม่ค้าที่เขาปั่นตามตลาดนัดอ่ะเขาจะไม่อยู่เฉยนะพี่สายเขาจะแบบ
ใช่ ยังไงคะนี่เหรอ
ทำ <laughs> สงสารเครื่องปั่นเหมือนกันนะ ก็คือ
ไม่ใช่
รับประกัน1 ปีคือ3 เดือนพังแล้วนะคะ
ใช่ จริงๆคือที่ปั่นไปไม่ใช่อะไรนะไฟดูด
ไป เขย่าใหญ่เลยนะคะ ไป
เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าละเอียดหรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ อุ้ยหน้าตาน่ากินอ่ะสีสวยอ่ะ น่ากินมากเลยนะคะคุณผู้ชม
หอมมาก
กินได้มุกก็กินกินไม่ได้ทำยังไงคะ
ทิ้งเลยค่ะ อันนี้ที่ทำนี่คือไม่ได้กินเองนะ ให้น้องกิน
รอดไปรอดไป
เดี๋ยวขออีกสักนิด
ขออีกสักนิดนึงนะคะ ไป
เพิ่มความละมุน เพิ่มความละมุน
เขย่าค่ะเขย่า
ของอร่อยต้องอดใจรอหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่บ้านนะคะเต้นไปกับเราได้นะคะเราเหงานะคะ
โอเค ได้แล้วนะคะ ปั่นออกมานะคะ เห็นความละเอียดไหมคะ
ไป สักพักหนึ่งคือล่วงนะ
ใช่ แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็ขาดไม่ได้เลยคือโยเกิร์ตนะคะ สูตรธรรมชาตินะคะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ ดัชชี่
พูดอะไรขำอย่างเดียว ใส่โยเกิร์ตนะคะไปด้านล่างเพื่อให้เกิด
ความละมุนใช
ความ ละมุนเนาะ
่
ตัดกับสตรอเบอรี่ที่มันแบบเปรี้ยวอมหวานนะคะโยเกิร์ตก็จะช่วยแบบนุ่มลิ้นนะคะ
ชอบมันก็สามารถใส่ได้เลยเนาะ1กระปุกเลย แต่ว่าอันนี้เราจะใส่แค่ครึ่งกระปุกพอ
ครึ่งพอนะคะ ใส่เลยจ้า นี่ จริงเราตกแต่งได้เนาะพี่สลายก็คือแบบว่า
ใช่
อ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้มันบัง เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่านี่ ใส่เลยค่ะ ใส่แค่ครึ่งก็พอเนาะ
ใช่ประมาณครึ่งกระปุกไม่ต้องเยอะมาก
โยเกิร์ตอันนี้ก็หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะตามร้านค้าทั่วไป
ใช่ตามร้านสะดวกซื้อ
จริงมันมีแบบซองไหม
ใช่ แบบซองเหรอ <laughs> เออเดี๋ยวนะคะไม่ใช่ยาสระผมนะคะโยเกิร์ตนะ
อ๋อลืมไปผิดคิวนะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามเสร็จแล้วก็ ใส่อะไรต่อคะ โยเกิร์ต
ใส่นี้เลยค่ะที่เราปั่นเสร็จเมื่อกี้นะคะสตรอเบอรี่
อันนี้ได้หนึ่งแก้วหรือเกินแก้วไหมพี่ทราย
ก็น่าจะเกินอยู่นะ
เกินแก้วใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ซอสนี้นี่ แล้วก็ตากสตรอเบอรี่นะคะใส่เข้าไปเลย
เทลงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเอาที่เหลือเนาะมาโปะหน้า
ว้าว อุ้ยดูดีอ่ะเหมือนคนทำเลยอ่ะ
อื้อหือ ตายแล้วมิว ชอบเอาความจริงมาพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
คนนี้ก็ช่วยไง เล่นเองยอกันเองอวยกันเองแล้วนะคะ
ปกติก็ไม่มีใครยอนะคะยออยู่สองคน
ไม่น่ากินอ่ะ เอาพริกไทยไหมคะเดี๋ยวขอหยิบพริกไทยก่อนนะ
ทำอะไรคะ
เอาพริกไทยอยู่ฝั่งนู้นหยิบพริกไทยก่อน เอาไม่ใช่นะคะวันนี้เรายกครัวมาไว้ที่โชว์รู่มนะคะ
ใช บอกเลยว่าต้องจัดหนักจัดเต็ม
เนี่ยคือเขาทำเนี่ยกว่าจะซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้พี่ทรายดูดิเห็นไหมครัวของเรา
เลิศมาก
สวยงามมากบอกเลยลงทุนมากนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตดึงน้องก่อน <laughs> น้องกำลังไปไกล <laughs> ดึงน้องกลับมาก่อนนะคะ
ถ้าใครนะคะอยากจะซื้อรถของเรานะคะอยากจะเข้ามาดูนะคะก็เข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเวลา
ใช่
8 โมงถึง
5 โมงใช
17 นาฬิกานั่น่เองนะคะถ้าเกิดว่ามีวันหยุดที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเขาจะประกาศทางเพจเนาะ
ใช
ว่าหยุ่ดวันไหนเราก็ติดตามเพจได้เลยนะคะกับเพจโตโยต้านครระยองบ้านฉางของเรานั่นเองค่ะ หรือว่าอยากจะโทรมา นัดเช็คระยะนะคะที่เบอร์ 033 นะคะ 683456 ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีแอดมินนะคะติดต่อกลับไป ว้าเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือยังไม่ได้ตกแต่งนะคะแค่นี้ก็คือแบบน่าทานมากใช่คือไปทำทานได้เลยหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะง่ายมาก
น่ากินมาก เสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะพี่ชาย
เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยวน้องมิวโรยโยเกิร์ตตกแต่งข้างบนหน่อยก็ได้ใช
อ๋อโยเกิร์ตใส่ข้างบน่เนาะ
เพื่อความสวยงามนิดหนึ่งก็ได้
ใส่โยเกิร์ตด้านบนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบทานโยเกิร์ตใส่เป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
ถ้าไม่ชอบทานโยเกิร์ตก็ไม่ต้องใส่โยเกิร์ตก็ได้ค่ะ
โอเค
แต่นะ
อันนี้
อันนี้คือไม่ได้อะไรนะคะคือไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่แต่สตรอเบอรี่ก็ได้ใช่ใส่ด้านบน
ใส่ด้านบนใช่ไหมคะ
โรยๆ
อ๋อ มันเหมือนมันอุ้ย
น่าทาน
คุ้นๆน่ะ
เอ้ยมันน่าทานนะคะ
มันคุ้นๆน่ะ
คุณอะไรคะน้องมิว
เหมือนเคยเห็นที่ไหนเลยอะคุ้นๆนะแบบเนี้ย
ในตลาดหรือเปล่า
เออใช่ในตลาดนะคะ
ย้อยด้วยนิดนึงนะคะ
ตกแต่งด้วยใบอะไรนะ
สาระแหน่
สาระแหน่ ใบนี้คือ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดขอบแก้วนะคะ
มีไว้กันตายทุก การทำอาหารเลยนะคะ จิ้มเลยนะคะ
จิ้มไปเลยค่ะปักไปเลยค่ะ
อ๋อเลิศแก้วนี้จากต้นทุนเพียงแค่20 บาท ขายได้ <laughs> แก้วละ80 บาทเลยค่ะ
อัพราคาเข้าไปอีกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวย ดูดีนะคะแล้วก็ปิดฝา
ใช่
ขายได้แบบกำไรเลยนะเนี่ยแก้วเนี้ย แนะนำเลยนะคะลูกค้าที่ดูอยู่นะคะอยากจะทำทานที่บ้าน
ทำได้เลยไม่ยาก
ทำได้เลย แล้วถ้าใครอยากจะฝากร้านนะคะฝากที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตของเรานะคะเดี๋ยวขอลองชิมฝีมือตัวเองก่อนว่า
อาชิมนะคะชิม
กินได้หรือเปล่า
เราต้อง ชนแก้วปะ ต้องชนแก้วแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีเทคนิคในการกินนะมันคือคล้องมือกินเคยทำไหม
ต้องชนแล้วปะ จัดไปค่ะท่ายากชอบท่ายากนะคะง่ายๆไม่ชอบชอบยาก
ชอบ อะค่ะ
ไม่สงสารคนแขนสั้นนะ
ลองค่ะ เบาหวานถามหาพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอนะคะ
อร่อยค่ะ บอกเลยว่าอร่อย
ดีมาก
ดูลิ้นนะคะอร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยอ่ะเนี่ย่
ใช ไอ้นี่บอกว่ากินมากเป็นยาถ่ายกินน้อยเป็นยาระบายนะคะ
ถูก
เรียบร้อยแล้วนะคะสองแก้วของเราเนาะนี่ความสวยก็ พอๆกัน
โอเค
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โซดากับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะถ้าใครชอบทานก็เลือกทำได้นะคะ หรือจะทานทั้งสองอย่างก็ได้เลย
ทั้งสองอันเลย แล้วก็ถ้าใครอยากมีเมนูใหม่ๆนะคะให้เราสองคนเนี่ยได้ลองมาทำนะคะก็ฝากที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือทักมาบอกแอดมินก็ได้ว่าทีม A กับน้องมิวน้องทรายทำอันนี้ให้ดูหน่อยทำอันนี้ให้กินหน่อยนะคะก็บอกเข้ามาได้เลยนะคะ
ทำได้ไม่ได้นี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะปกติก็ไม่ได้ทำอะไรทานนะคะอันนี้ก็คือหน้าที่จำเป็นนะ
ใช่แล้วก็ขอฝากอีกเนาะพี่ทรายก็คือโชว์รูมของเราเปิดนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา
ถึงวันอาทิตย์
8 โมงนะคะถึง 17 นาฬิกาเลยนะคะ
17 นะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาช่วงนี้นะคะก็รบกวนนิดนึงนะคะใส่แมสนะคะแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ที่หน้าโชว์รูมของเราแล้วก็วัดอุณหภูมินิดนึงนะคะ แล้วก็เข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลย
ใช่ หรือว่าจะโทรเข้ามานัด เช็คระยะนะคะก่อนก็ได้ที่เบอร์
033-683-456 ค่
033-683-456 นะคะ
จำไม่ยากนะคะจำง่าย
ใช่ ตอนนี้ก็มีแคมเปญเนาะก็คือถ้าใครเนี่ยจองผ่านไลฟ์สดในการที่แคปหน้าไลฟ์สดเนี่ยเขาก็จะมี จับรางวัลเนาะเป็นเครื่องใช้ไฟ้ฟ้ามูลค่าถึง
ๆโอ
5,000 บาทนะคะ คือโปรนี้เด็ดมากเลย
ปังมากค่ะบอกเลยโปรนี้นะคะ ไม่รีบไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบเลยค่ะ
ใช่ ใครที่สนใจนะคะ รีบๆโทรเข้ามาเลย แล้วก็อย่าคุยเอ้ยเราลืมนี่หรือเปล่า เราลืมขายของ
เอาใช่
จริงๆ เราสองคนก็เป็นเซลล์นะคะอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายบ้าง อยากขายบ้างนะคะ
<laughs> ต้องมองหน้ากันคือยอมไม่ได้จริงๆอย่า
เห็นพี่ๆขายทุกอาทิตย์เลย เราก็เห็นพี่ขายเราก็ต้องทำตามเนาะแล้วเข้ามาใหม่นะคะ ก็เซลล์มิวนะคะ
แล้วก็เซลล์ไซนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ใช่ฝั่ง อยากได้พวงมาลัยคล้องคอเลยนะคะ ตอนนี้
ใช่
เป็นฝากเบอร์ติดต่อดีกว่าเนาะ
ได
ถ้าเป็นของมิวนะคะก็ที่
้ค่ะ
0918436500 นะคะ
ของทรายนะคะก็ 083 ตอง 10495 ค่ะ
เบอร์ตองด้วยนะคะ
เบอร์ตองค่ะ เบอร์ตอง
ใช่นะคะ ก็ใครสองคนนะคะใครสองคนนะเรา
<laughs> เราสองคนบอกแล้วต้องดึงน้องลงมาหน่อยนึง
ใช่
ตอนนี้น้องไปไกลแล้วหนึ่งก็คือนอนน้อย
กินโซดาเยอะไปหน่อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
มันซ่าขึ้นสมองเลยค่ะ
ใช่ไหม
สำหรับวันนี้เราสองคนเนี่ยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน่นะคะ
ใช
แล้วก็อย่าลืมฝากด้วยนะคะทีม A ค่ะนะคะ
ทีมเอนะ
แล้วอ่ะน้อง
บอกแล้วว่าน้องนอนน้อยแต่นอนนะนะคะ
เฮ้ยมันเป็นมุกมันเป็นมุก
เออเดี๋ยวแก้ให้น้องก่อนแล้วน้องยีน้องเล่นมุกอะไรเงี้ยอยากเล่นบ้าง
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
เอาใหม่นะคะฝากอะไรนะทีมเลยนะ
ฝากด้วย <laughs> ทีม A ค่ะ อีก2วันมาเจอกันนะคะกับ่
ใช
พี่โน้ตหรือว่าพี่ตาหรือว่าจะเป็นพี่คนอื่นๆนะคะ แต่ก็ยังเจอกับเราสองคนเหมือนเดิม และมาเจอกับอะไรอะไรดีก็ว่ากันไปเนาะพี่ทรา
ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ย
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ
ลาด้วยธรรมดามันเฉยๆอะ
อ่ะค่ะขอแบบลาที่แบบว่าแลดูแบบ
ลาแบบปังๆได้ไหม
จัดไปค่ะ
ปังๆ ประทัดมา
ไปค่ะน้องมิวจัดไป
ขอลาแบบ ปังๆอะ
คิดสดเลยค่ะลาไง
ใส่มา ใส่มา ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลยค่ะ
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่แค่คิดโซโซเฟียสแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันมาฮัลโหลแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา
วันนี้เป็น ไม่ใช่ทีมพี่พายนะคะ ไป
แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่าแบบไหน
เต้นธรรมดาไม่ได้ต้องกินไปด้วยขายของ
แรงนะคะกูด่ากลับนะอีโด อย่านะคะอย่านะคะ
ไปค่ะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
หนูเข้าใจสิมีลูก
อย่านะคะอย่านะคะ
รับงาน
หนูเข้าใจใช่ไหมแรปแรปพังพังเชิดเชิดพูพูสาเรนเนสุด
รับงานนอกไหมคะ รับงานวัดนะคะ แบบโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยของแปลกแปลกประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแน่นอน
ถ้าชอบก็ติดต่อน้องเข้ามาได้นะคะรับอีเวนต์บ่อยมาก
ลูก
เบอร์
ไม่เยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้
0918436500 เซลมิวค่ะรับทุกงานค่ะ
แอนนะมึงอะกล้าไหมเงินในบัญชีกูมี100 ล้านตั้งแต่25แล้วเห็นหน้ากูสวยอันแน่นอนเต็มหน้าที่5แล้ว
F มาค่ะ
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ อีก 2 วันนะคะ
ฉัน
สวัสดีค่ะ